ารก็เป็นนโยบาย อาหารนะครับ เป็นนโยบายของกฤตสมบูรณ์นะ ในกรุงเทพเนี่ยเราใช้การันตีอย่างนี้เลย แต่ที่นี่ก็สามารถใช้ได้นะ ใช้นิยามอย่างนี้เลยครับว่า ท่านที่ตักอาหารเนี่ย ท่านสุดท้าย จะได้อาหารเนี่ย เท่ากับท่านที่ตักคนแรก เพราะฉะนั้นเวลาคุณไปรับประทานอาหารเนี่ย คุณต้องกลัวไหมครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะได้รับอาหารน้อย นะครับ หรือว่า ได้รับอาหารไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นคุณได้รับอาหาร สมบูรณ์แน่ ชื่อเราบอกแล้วชื่อกิจสมบูรณ์นะ กิจสมบูรณ์นะเพราะฉะนั้นใครมาอบรมกับผมนี่ค่อนข้างจะต้องไปแก้ปัญหาเรื่อง น้ำหนักกันเองนะฮะโดยเฉพาะตัวเองนี่ต้องแก้ปัญหาน้ำหนักตัวเองด้วยนะ แต่ตอนนี้เขา control ละ น้ำหนักออกมาสวยละ77 77 77นี่ก็แบบเต็มที่แล้วครับ เต็มที่แล้วนะครับ นะ ต่อไปนะครับเรา